เดี๋ยวมีคำถามไหมคะว่าแล้ว
โอ๊ย
กูเตรียมใจไว้แล้วมึงเป็นเนี่ย
ไฟมุมนั้นตกหรือเปล่าคะน่ะ
ทำไมอะคะ
พี่ก็ลองหันไปดูไฟมันตก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวบตึงรีวิว แล้ววันนี้อยู่กับดิฉันเมญ่ารวิสรา วันนี้เรามีประเด็นที่ฮอตอีกแล้วนะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของวิธีในการพูด ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านที่เขาต้องใช้ทักษะในการพูด วันนี้เขามีปัญหาและทางแก้ของเขามาเล่าให้เราฟังค่ะ ขออนุญาตให้ทางคุณแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อครูแงะน้องครูเงาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นุงหนิงนุงนิ้งค่ะ
ยากจังเลยนะคะชื่อเอาอีกรอบได้ไหมคะ
ชื่อนุงหนิงนุงนิ้งค่ะ
ค่ะ คุณนุ้งนิ้งค่ะ คุณนุ้งนิ้งค่ะ
นุงหนิงค่ะ
นุ้ง
นุงหนิงนามสกุลนุงนิ้ง
นิ้ง อ๋อค่ะข้ามไปเลยกันค่ะครูแง
แงะค่ะครูแงะค่ะ
ขอจดชื่อก่อนนะคะ
ครูแงะค่ะ
ครูแง
เป็นน้องสาวครูเงาะค่ะ
ตกแต่แงอย่างเดียวค่ะ
จะให้อธิบายอาชีพของกูได้ยังเนี่ย ก็คือดิฉันนะคะ มีหน้าที่สอนการพูดนะคะทุกอย่างเราต้องใช้ปาก นี่ฉันถนัดการใช้ปากมากเลยค่ะ
อย่างที่เมญ่าบอกไปเมญ่าเชื่อว่าคนเราจะ
ไม่เชื่อค่ะเมญ่า
ไม่เชื่อ
ตัดสิน
เชื่อว่าตลอดเลยค่ะ
เชื่อทุกคลิปค่ะ
นี่เมญ่าจากคลิปนู้นก็มาอีกแล้วเหรอ
ยังไงต่อนะคะ
ก็คือทุกวันเนี้ยค่ะ เราต้องใช้ปากตลอดเวลา ก็คือมันต้องใช้เสียง เวลาการพูดเวลาการอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเอาเหมือนอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว sample ให้ดู sample
เวลาการเราไล่ระดับเสียง โด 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 คือเราอ่ะจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการไล่ระดับ แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีปัญหากลิ่น บางครั้งรู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง
จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับว่ากลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่
และทางฝั่งของคุณน้องนุกนิกล่ะคะ
นุงหนิง ชื่อนุงหนิง
หนุ่งนุงหนิงนุกนิก
นุงหนิงนุงนิ้งค่ะ
วันนี้แค่เรื่องชื่อก็จบไปครึ่งคลิปแล้ว
พิธีกรไม่เคยจำชื่อแขกรับเชิญได้
คือมึงเปลี่ยนชื่อทุกรอบเลยอะ
โอเค วันนี้เราเอาพระมาพิธีกรนะคะใส่นุกเหลืองค่ะ
นมัสการค่ะ ชื่อนุงหนิงค่ะ
ค่ะ
นุงหนิงเนี่ยเป็นเซลล์นะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่
พี่ลิ้นเป็นอะไรอะคะ
เป็นเซลล์อยู่ในอาบอบนวดแห่งหนึ่งค่ะ สอน
แม่เราหรือเปล่า
ก่อนถ้าอาบอบนวดรับเข้าไปได้ยังไงคะ
ไม่
ไม่แย่งลูกค้าจากเด็ก
แย่งลูกค้าจากเด็ก
ตรงนี้นะคือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
เราเวลาเราคุยกับลูกค้าใช่ไหมคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาได้ไหมเราเวลาเราคุยกับลูกค้าใช่ไหม first impression ของลูกค้าเข้ามาต้องเจอใครก่อนต้องเจอเซลล์ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหากลิ่นปากมันต้องมาก่อนขนาด
อืม
แต่คนนี้นะคะ
ไหน
เขาไม่ได้มีปัญหาแค่กลิ่นปากกลิ่นตัวก็มีค่ะ
อืม
เขาทำอะไรพอพูดถึงเรื่องกลิ่นตัว
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาตรวบตึงนะคะวิธีแก้ของคุณคืออะไรคะ
หนูมีตัวช่วยค่ะ หนูพกมานี่
อื ม โคเกตนี่นะคะ
ค่ะเป็นยาหีฟันเอ้ยเป็นยาสีฟันค่ะอันนี้นะคะมีส่วนผสมของ
ยาสีฟันค่ะ
charcoal ซึ่ง charcoal ค่ะมันจะลดให้ฟันเราอะขาว
ชาโคนี่เป็นประเภทเดียวกับชาเขียวไหมคะ
เป็นพี่ค่ะเป็นพี่อันเนี้ยค่ะมันหนูรู้สึกว่ามันเย็นแล้วทุกครั้งที่หนูต้องใช้ปากอะอะไรที่หนูไปอมแล้วมันไม่แข็งมันแข็งขึ้นมาทันทีเลยเพราะหนูใช้ตัวนี้แหละค่ะ
โอ้เหรอคะ มหัศจรรย์มากเลยค่ะ
มากอยากให้หนูลองแปรงให้ดูไหมก่อน
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะให้เขาแปลงให้ดูเราขอถามอีกท่านหนึ่งก่อนค่ะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรอีก
นี่ค่ะดิฉันใช้ตัวนี้ค่ะบอกว่า
ตัวนี้คือตัวอะไรอะคะไม่เคยเห็นเลย
ตัวนี้เป็นยาสีฟันชื่อแบรนด์ว่าดีเวอร์ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด้กว่าเขาจะได้ตัวนี้เห็นเจ้าของแบรนด์ว่าโอ้
โอ โห
พัฒนาสุดๆเลยตัว
Amazing
นี้แบบคือสุดๆเลยนะคะตัวนี้นอกจากช่วย
ดีมากเลยค่ะ
นี่หล่อนสองคนคุยกันเหมือนเขาจ้างมารีวิวเลยอะ
เรื่องของ
อ๋อ นี่เหมือนเลยเหมือน
ปลอมมากที่ฟังฉันหรอหรอเจอที่ฟังอุ้ยดีค่ะอุ้ยดีค่ะตอแหลพี่กับตอแหล
เอาดูออกเหรอคะ
หันไปคุยกันจะไม่คุยด้วยหรอก
อ๋อ
ตัวนี้นะคะนอกจากช่วยในเรื่องของฟลูออไรด์แล้วตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องลดคราบพลัคชากาแฟต่างๆช่วยได้และที่สำคัญค่ะตัวนี้มีสมุนไพรถึง10ชนิด
โอ้โห
ฉันว่าเขาจ้างมารีวิวจริงๆสรุปเขาจ้างหรือไม่จ้างคะ
เขาจ้างมาเขาจ้างมา
เขาไม่ได้จ้างเลยค่ะไม่เลยชื่อแบรนด์
คน ก็งงกับแบรนด์นี้คนเป็นมีเยอะแยะเอาคนตายมารีวิวกูงงมาก
ดิฉันขออนุญาตรวบตึงเลยนะคะเราไปถึงขั้นตอนในการที่ทดลองใช้สินค้าจริงกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ขอแปรงค่ะ
อะไรแปรงยังไงอะคะ
ตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยเหรอคะ
เขาไม่มีอ่างน้ำเราก็แปรงมือ
วิธีการแปรงเนี่ยมันต้องมีเทคนิคไหมคะอย่างเช่นว่าแปรง
อะไรนะคะถ้าเราถนัดซ้ายใช่ไหมคะซ้ายเสร็จแล้วก็มาขวาแปรงแล้วนะคะ
อ่าฮะ เดี๋ยวขอโทษนะคะโทษนะคะอีกนิดนึงค่ะว่า
คะ
องศาที่ต้องแปรงเนี่ยจะต้องแปรงเป็นองศาที่ 45 องศาหรือว่าไง
อ๋อเราตั้งมือให้มันเป็น 45องศาค่ะแล้วเอียงหน้าไปแล้วก็ถูถูถู
เดี๋ยวมีคำถามไหมคะว่าแล้ว
โอ๊ย
กูเตรียมใจไว้แล้วมึงมันเนี่ย
อันนี้มึงไม่ได้นัดนะ
เลว
จะให้กูแปลงหรือจะถามกูเนี้ย
อ่ะมึงแปลงเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ บีบยาสีฟันให้ดูนะคะ
ทางด้านนี้ช่วยแปรงพร้อมกันเลยได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
แล้วก็มีเทคนิคไหมคะในการแปรงหรือว่าไง
ไม่มีค่ะไม่ต้องถามค่ะอีฉันแปลงดีๆเลย
แปรงดีๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นคนปกติอะค่ะ
ไฟมุมนั้นตกหรือเปล่าคะน่ะ
ทำไมอะคะ
พี่ก็ลองหันไปดูไฟมันเหมือนตก
ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทำการแปรงฟันนะคะดิฉันจะบอกอย่างนึงนะคะคุณผู้ชมการที่เราจะเลือกซื้อยาสีฟันขึ้นมาหนึ่งอันเนี่ย
กูอธิบายไม่ถูก กูอธิบายไม่ได้
แล้วเรากูว่าตาย
ดิฉันขออนุญาตรวบตึงข้อมูลดิฉันจะบอกให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาสีฟันมันมีอยู่ด้วยกัน4ประเภทนะคะคือ1คือแบบผงแบบน้ำแบบเจล แล้วก็แบบครีมเวลาที่คุณเลือกเนี่ยคุณอาจจะมีคำถามนะว่ายาสีฟันเนี่ยแบบไหนดีกว่าระหว่างแบบธรรมชาติกับแบบที่มันมีแบบว่า chemical ด้วยแล้วก็ธรรมชาติด้วยยาสีฟันทุกชนิดอะดีเหมือนกันหมด
เดี๋ยวก่อน ชนแก้วก่อน ชนแก้วกันก่อนชนแก้ว
ได้เหรอ
ต้องชนแก้วแล้วก็กินน้ำบอกกันยิ้มกับกล้องก็ได้ดูหันไปบอกชนแก้ว
มันได้อย่างนี้เลยเหรอ
ยิ้มเออได้ อ่ะเรามาชนแก้วกันดีกว่าอย่าเพิ่งพูดค่ะ
ก็
อ่ะ
ดู
ชนเลยชนเลยเชียร์ดื่มค่ะเพื่อความสำเร็จของเรา
สุดเลย
ตกกลัว โอ้โอ้โอ้ จะกินยังไง
อ่ะพูดต่อค่ะสรุป
สรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะคะว่า ยาสีฟันทุกชนิดดีหมดค่ะ ฟังก์ชันในการใช้งานของมันก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เราปากสะอาด แต่มีข้อหนึ่งที่มันต้องมองไปมากกว่านั้นทำไมเราถึงต้องใช้ยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรคำตอบของมันคืออะไรรู้ไหมคะ
แต่ วันนี้ คุณพิธีกรเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับดิฉันแล้วนะคะ คุณได้กินน้ำแช่แปรงสีฟันของดิฉันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลากมาแกงนะคะ แม่แอนนาคะยืมก่อน1 วัน รวบตึงไม่ใช่ลากมาแกงใช่ไหม เอาอย่างนี้ค่ะสรุปให้ฟังให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือว่าเรื่องของสุขภาพปากเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาแปรงแค่สะอาดอย่างเดียวเนี่ยลดแบคทีเรียอย่างเดียวเนี่ยเราก็อาจจะใช้ยาสีฟันอะไรก็ได้แต่ถ้าวันนี้เรากำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่าดีกว่าเหนือกว่าเราต้องมองหายาสีฟันที่มันให้มากกว่ายาสีฟันแค่ทำความสะอาดปากอย่างเดียว2ตัวเนี้ย ยาสีฟันที่มันเต็มไปด้วยสมุนไพรกว่า10ชนิดที่คุณบอกเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันดียังไงมันจะรักษาสุขภาพเหงือกสุขภาพฟันแล้วมัน
โควิดโควิดเป็นโควิด
มาเข้าแล้วหนึ่ง
สามารถดูแลเหงือกได้แล้วมันสามารถเคลือบฟลูออไรด์ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความ advance มากกว่ายาสีฟันธรรมดาทั่วๆไป
แล้วมันอร่อยค่ะเนี่ยมันยังมีติดอยู่ตามฟัก
อร่อย อ่าฮะ
ขอบปาก อร่อยค่ะจริงๆ
ตอนนี้จะบอกว่ามันจะมีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องร้อนใน
อื
ตัวนี้พอแปรงแล้วจะมีความเย็นมันจะช่วยไปยับยั้งตรงนั้นแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการร้อนในเจ็บคออักเสบคอตรงนั้นด้วย
ม อืม
อันนั้นค่ะร้อนในอันนี้ร้อนนอกค่ะร้อนนอกใครนะคะที่โดนท่อยาสีฟันเลยค่ะยาสีฟันลูบไปเลยค่ะช่วยไหมคือแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเย็นขึ้นแล้วแนะนำค่ะไปโรงพยาบาลนะคะไม่ใช่ยาสีฟันค่ะ
อืม ขออนุญาตรวบตึงสุดท้ายแล้วนะคะหากคุณต้องการอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะดิฉันแนะนำให้คุณใช้ยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของสมุนไพร
พูดเหมือนคนกลัวกูแย่งพูดอะ
ไปเลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหนลืมถามไปเลยว่าแล้วสุขภาพปากคุณเป็นไงบ้างคะหลังจากที่แปรงฟันไปแล้ว
ดีค่ะโอเคเลยเวลาอมของใครแป๊บนึงเขาก็แข็งแล้วมันเย็นค่ะอ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค
ไม่จบไม่จบ สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะและดิฉันเมญ่ารวิสราเจ้าแม่ความงามระหว่างประเทศและ
แนะนำไปแล้วตอนต้นค่ะกอกลับไปดูค่ะ
อย่าลืมติดตามรับชมพวกเรานะคะไปก่อนแล้วนะคะ
อีดอก อย่างนี้ก็ได้เหรอ
จะจบก็จบ
เปิดไปอีกรอบสวัสดีค่ะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ